ปัจจุบันนี้เราแทบจะไม่ได้เห็น Zata ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกหรือแม้กระทั่งโปรลีกเองนะครับก็แทบจะไม่มีใครหยิบเลย แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่า Zata นั้นก็เป็นหนึ่งในฮีโร่นะครับที่โกงที่สุดเมื่อ 5 ปีที่แล้วเหมือนกัน เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปใน AWC ของปี 2021 นะทุกคนนะเป็นการเจอกันระหว่างไทยกับเกาหลีนะสมัยก่อนนั้นมีเกาหลีมาร่วมแข่งชิงแชมป์โลกกับเราด้วยนะครับนะและในเกมนี้ครับทีมไทยไอป๊อตโปครับหยิบ Zata ลงมาเล่นนะเรียกได้ว่าบินทีไรเนี่ยมีศพทุกทีบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในตัวที่โกงมากๆนะสมัยก่อนนะแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมปัจจุบันถึงเป็นฮีโร่ตก meta ไปได้ครับเรามารับชมไปพร้อมกันนะครับบอกเลยว่าเกมนี้โคตรมันนะแล้วก็ไอป๊อตโปเนี่ย kill ไปมากกว่า 10 ตัวนะทุกคน
ตัวอะไรจะไปยืนเจอทอนเอารอร่าไปยืนเจอทอนครับเอาเรียวม้าลงไปตามตำแหน่งฮะ
อืม มาดีฮะวอร์ดพร้อมแลกอยู่แล้วฮะ
สลับได้อยู่แล้วโอ้ชกก่อนเลยครับบุกิเกมแรกที่เขาเจอกับตัวของ MOP เนี่ยบูกิก็เล่นลาสนะ
ใช่ฮะสองคนนี้แหละเล่นค่อนข้างที่จะดีเลยครับในเรื่องของ laning phase ช่วงต้นครับ
เข้ามาตัดก่อนครับตามสูตรการเล่นลาสครับ รอยิงรอเตะตรงนี้เอาไถกลับมาบูกิจะเบิร์จบไหมเกี่ยวมาเตะอีกหนึ่งทีจะเข้าไปชกไอ้ปะโปก่อนครับ
ต้องฟิกแล้วครับ อุ้ย เกี่ยวตามด้วยฮะโทนี่ฮะแต่ว่า damage ตรงนี้โอ้โห twist ไปไม่จบ damage ฮะจังหวะดอกสุดท้ายของไอปโปเกือบจะได้เหมือนกันนะตัวเองไม่ได้จ่าย flicker เข้าไปฮะถ้าติด Curse of Death อาจจะตายเลยฮะ
จังหวะเซอร์ไพรส์เล็กๆครับโทนี่ flicker เข้าไปเกี่ยวตรงนั้นแต่ว่ายังไม่ได้ครับกลับมาฟาร์มก่อนนะแฮปปี้ ยังไม่ได้ blue buff ครับเมื่อสักครู่ไปเก็บ creep เลนกลางมาก่อน
เดี๋ยวรอดูว่า ROE ของแฮปปี้ฮะจะ happy หรือเปล่าฮะ
จะลงมาเก็บ creep อีกตัวหนึ่งไหมครับเก็บครับไม่ได้รีบขึ้นไปกดดันเลนบนขนาดนั้นนี่คือพลังแฝงฮะ NTS เอา Explosive Shield มานะ
ใช่ฮะเหมือนตัวของโทนี่ครับ support
กลายเป็นว่าตอนนี้ตัวแท้งหรือว่าตัวที่ต้องการยืนข้างหน้าเนี่ย Explosive Shield ฮิตมากๆเลย
ใช่ฮะ ดีเลยฮะ
ส่วนอีเรสออกมาเป็นเนเลไซเคิลครับมาประกันชีวิตไว้ก่อนถ้าเกิดเผลอเสียในช่วงต้นเนี่ย
ค่อนข้างคล้ายๆกันแต่ว่าเหมือนจะเน้นในเรื่องของตัว damage ด้วยนะค่อนข้างเยอะเลยตัวของทีม 3 Star
ไทยแลนด์ก็มีคาร์โดเบส2คนเลยแฮปปี้ครับอ้าวแล้ว first blood ไปแล้ว
ภาพเราจับมาไม่ทันนะ
เป็นตัวของอีเรสครับเก็บ first blood ตรงนี้ใส่ไปได้ครับรอร่าเสียชีวิตไปก่อนแล้วเล่นที่บริเวณมังกรเลยฮะ
ไล่โป๊มาก่อนอีเรสนะฮะ ยังไงดีตำแหน่งตรงนี้ยังไม่สี่ด้วยฮะตัวของ 3 Star อาจจะลำบากในการเข้ามา contest ตรงนี้ ได้แค่หมัดแยบๆในการตอดแฮปปี้ไปฮะ
เป็นจังหวะที่เหมือนแฮปปี้จะเข้ามาปวดเลนล่างอยู่แล้วครับแต่ว่าภาพมันตัดขึ้นไปให้ดูมังกรเล็กก่อน
ตัวละครของเขาก็ดูบุกยากเหมือนกันนะถ้า laning phase ช่วงต้นดูเสียไปฮะ
อีเรสเคลียร์ creep สูงเลยครับ โทนี่เกี่ยวใส่บูกิมารอเล่นตรงนี้อยู่ไอป๊อตโป ไม่เป็นอะไรเลยแล้วบินใส่หว่าเต็มๆครับไปเป็นศพที่2ฮะ
โอ้โหรอบนี้ไม่ได้รอดหรือว่าโชคดีเหมือนในเกมแรกอะ โดนไปเต็มเต็มฮะ
ไปถ่ายตัวอย่าง Zata แต่ว่าตัวเองยังไม่มี damage ครับแกก็เลยบินใส่หน้าเลยฮะ
ไปฝืนตัวเองด้วยครับตัวของอิมเน็ตเองไม่มีตัวของเนเจอร์เรียมอยู่แล้วอะเลเวลยังน้อยแล้วงัดมาตรงนี้อีเรสโดนจิ้มมาหนึ่งทีเกือบตายแล้วตรงนี้ยังจะสวนได้อีกอะ
อีกทีเดียวอีกทีเดียวฮะจริงๆเหมือน เหมือนมันปิดได้นะเมื่อกี้
จังหวะมันดูขาดเกินการต่อ damage ด้วยครับเมื่อกี้
คือถ้าเกิดโคเรียขอซัด skill หนึ่งทีหรือว่าบุกิต่อยสักทีเนี่ยเหมือนจะปิดได้แล้วแต่ว่าแกพอไม่ได้แกถอยเลยครับ
ใช่ฮะแต่ว่าก็ซื้อ spell อย่าง flicker ของอีเรสไปอาจจะสดหรือว่าซ่าในเลนมากไม่ได้เท่าไหร่ฮะ โทนี่มาเอ็มโพสิฟชิล
อีเรสยืนสูงด้วยครับตั้งแต่ช่วงต้นเกมคือเคลียร์ creep บริเวณกลางแม่น้ำเลยครับโดนลงโทษไปก่อนหนึ่งทีดีที่ยังไม่ตายครับ
ใช่ฮะดูเกมนี้ชาญเหมือนจะเปลี่ยนรูปแบบในการเล่นของตัวเองเหมือนกันนะวิ่งเข้ามาพยายามที่จะ หาจังหวะเปิด ฝั่งตรงข้ามให้กับเพื่อนนะเกมที่แล้วนี่ไม่ค่อยเห็นแบบนี้เลยฮะ
ไอป๊อตโปครับรอตัด creep เล็กอยู่อีเลก็ตัด creep เล็กทีมตัวเองเหมือนกันคือทำยังไงก็ได้ไม่ให้เสียให้กับฝั่งตรงข้ามนะครับ
ใช่ฮะให้ jungle มาเก็บไม่ทันก็มา tag creep ตรงกลางแทนปาดมาตรงนี้ตรงแฮปปี้อาร์แล้วดากอนแชทออกมาได้ฮะ โดนบ้องไปหนึ่งทีฮะ
เข้าไปเช็คครับโทนี่เห็นก่อนเกี่ยวบูกิครับถอนมาตรงนี้แล้วกระโดดใส่ตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับวอนหายไปเลยตอนนี้ว่าโปบินซัดใส่เต็มๆครับ
ยืนไม่ไหวนะแล้ว double kill ด้วยฮะโดน stack โดนอะไรมาด้วยแล้วไหลมาต่อนี้สวิงเข้ามาแต่ว่าม็อบผลักออกมานี้จังหวะของชิกจะกลับไปที่ร่างตรงนั้นหรือเปล่าวะโอ้แล้วจะสวนนะโดนในซ้ายเกี่ยวมาแต่ว่าโทนี่ไม่มี damage ต่อจากอีเรสครับ
เอเซนโปรยปลายเลยครับแล้วก็ตัวนั้นเอาโทนี่ตัดสินใจดีด้วยกับการที่เดินผ่านวอร์ดไปเลยแล้วเกี่ยวเอาบูกิให้ได้แล้วเพื่อนรอที่จะเล่นอยู่ตรงบริเวณนั้นอยู่แล้วก็ไปบินใส่บริเวณสปินเซนติเนลต่อตัวชาโดนแล้วโดนไอปโปเก็บ3ใบครับ
โอ้หยุดไม่อยู่แล้วฮะ
5-0 แล้วฮะ
ใช่ฮะ4 kill ของ iPod Pro เลยครับไบร์ทมีส่วนร่วม damage ค่อนข้างหนักจริงๆฮะ
อีเรสเล่นแบบ ไม่กลัวอะไรแล้วครับ
มาดิฮะเพื่อนรออยู่
มีโทนี่รอ save อยู่ก็เลยกล้าที่จะขึ้นไปยิง tower ขนาดนั้นเลนกลางปล่อย creep เสียไป1 wave ครับที่แท็กทารอน ยังกลับมาเก็บตัวสุดท้ายทันหรือเปล่าไม่ทันครับ
โอ้โหดูดิฮะ ตั้งรับอีกแล้วฮะ ฟรีสไตล์เกมนี้ฮะ ดูตาล่างเร็วมาค่อนข้างลึกฮะ มีตัวของวอร์ดมาพยายามที่จะค้ำตรงนี้ไว้อยู่ เปิด vision ให้แล้วฮะ
อีเรสการเงิน 2,600 ไปแล้วไอปโป4 คิว 3,200 ไปแล้วครับ
รวยมากอะเกมนี้ฮะจังหวะ first blood ด้วยฮะจังหวะไล่ปาดคือเขาได้ตัวของวอร์ดเนี่ยมา2 kill เลยฮะ
โทดี้เดินนำ
โอ้ ด้านบนนะหายวับเลยฮะ แล้วด้านนี้มีอีกศพแน่ๆครับเป็นทางหน้าของโทนี่ฮะ
ตัวนี้เดินไปเปิดเช็คแล้วอยู่4คนพอดีครับส่วน NTSZ อาศัยจังหวะนี้พอรู้ว่าเขาอยู่4คนตรงกลางเนี่ยไปตัดคลิปทางด้านหลังเลยครับสังหารตัวชาไปได้ด้วยฮะ ตัวของทีสตาร์มักจะทิ้งดาร์ฟสเลเยอร์ให้โดดเดี่ยวไปเลยนะ ก็คือแทบจะไม่ได้ขึ้นไปเติมเลยครับ
ใช่ฮะ คนเดิมเลยฮะเหมือนเดิมทุกเกมแต่ว่าดูฮะ item ของไอป๊อตโปฮะ
เอาแล้วฟิกล็อกเลยเกี่ยวใส่ชิกตรงนี้ได้ฟาดต่อแล้วมีคนตามมาปิดบัญชีกดทางหน้ามาฟอสแข่งไว้ก่อนครับแต่ว่า damage ตรงนี้กลับมามีคนรอดับเป็นไอโปบินใส่แอสเซนแล้วยังเป็นไอโป 5 คิวอะ
โอ้โห ได้ damage สุดท้ายฮะ final damage ตลอดเลยฮะ ไหลฮะแสดงว่าสถานการณ์ตอนนี้คือแบบ เล่นสบายมาก mid lane ของดีแท็กทารอนเนี่ย
เรื่องคอเหมือนดีแท็กทารอนจะคมกว่านะตอนนี้นะครับ
ใช่ฮะยูซีเคท ชิ้นแรกด้วยฮะราคาไม่ได้แพงแต่ว่ามันคุ้มค่าในการได้เกมมาแบบนี้ฮะ
ส่วนเลนล่างก็ประคองประคองไปครับยังไงเลนบนตอนนี้ได้เปรียบไปแล้วฮะ
ก็แทบจะทุกเลนโอ้ย
สไลด์ยิงเมื่อสักครู่กะเอาบูกิตายครับคือยิงให้ป้อมเลยแล้วให้ป้อมมันสเปซเข้าไปที่บูกิครับ
เจ็บอะยังไงต้องกลับเลยฮะ
ดุดันจริงๆครับที่แตกทารอนสำหรับแมตช์แรกในศึก AWC ครับ
เปิดมาดีนะครับ ได้ครองเกมครองจังหวะค่อนข้างยาวอะ โอ้โหหมุนสุด
รอก่อนครับจังหวะนี้ตัวที่แตกทารอน
เจอมาแบบนี้ขอบินใส่แต่ว่าจังหวะนี้โดนบ้องไปหนึ่งทีแต่ว่ารับแสกตรงนี้ไปเต็มๆอะ
แล้วไอป๊อปโป
อุ้ย flicker หลบสวยให้ปอตโป ไหลมาตรงนี้แล้วโดมิเนนเกี่ยวต่อแมนนาเนชั่นตรงนี้เต็มหน้าแต่ว่ายังเอาตัวรอดได้ดีทางด้านของบุกิแต่ก็ต้องยอมเสียเพื่อนอย่างตัวของวอร์ดไปแต่ด้านบนมีเรื่องกันอยู่แฮปปี้ตามมาซ้อนต่อมีม็อบทางด้านของชิงแต่ว่าชิงน่าจะรอดยาก damage สุดท้ายตรงนี้ยัง trade ไปได้1-1อะสำหรับด้านบนแต่ว่าตัวของชาญน่าจะรอดยากสปินิก็ทิ้งไว้ก่อนแล้วพยายามควงจังหวะตรงนี้แล้วบินมา
บินมาแล้ว
damage สุดท้ายไม่น่าจะพ้นไอปอตโปหรือเปล่าอะ
บินมาแต่กลางแม่น้ำท่านผู้ชมเมื่อสักครู่ไอ้ป๊อปโปทางด้านล่างเข้ามาเกี่ยวอีกหนึ่งทีโรร่าพยายามจะฝืนไว้แต่ว่าอีเรสแกเตรียมกระสุนนัดสุดท้ายทิ้งไว้แล้วครับ
ทุกเลนเลยฮะสถานการณ์ตอนนี้ 11-2 ป้อมเนี่ย เพิ่งจะได้แค่ tower ด้านบนแล้ว tower ด้านล่างตรงนี้นะ
ครับผมเลนบน
ที่มีโอกาสได้ครับ
พังแน่ๆส่วน tower เลนล่างเนี่ยโรร่าเมื่อสักครู่แกเคลียร์ creep ไว้แต่ว่าโปเมื่อสักครู่แกขึ้นโทเวมาเลยฮะจ่ายมาเลย50
โอ้โห
บาท
ผมว่าจ่ายแพงกว่านั้นด้วยฮะ
สไลด์เข้ามารอปิดครับแล้วก็ก่อนที่เกิดเหตุการณ์นั้นเมื่อสักครู่ NTNZ ไปยื้อทางด้านบนมาแล้วด้วยนะเท่ากับว่าเขา
ใช่ฮะ
double kill ใส่ไปครับสำหรับทีมทางด้านที่เทคทารอน
จะเกี่ยวใครดีแต่ว่าวอร์ดเหมือนจะรู้ตัวว่าน่าจะยืนไม่ไหวฮะต้อง flicker หาระยะตัวเองออกมาก่อนไอ้บอสโปพร้อมบินเหมือนเดิมฮะ Curse of Death ด้วยฮะไบค์เกมนี้
บูบับโดนคุมแล้วครับ โทนี่ดึงเกี่ยวมาแต่ว่าดึงให้ reset ก่อนพอ tower เลนบนแตกแบบนี้ NTNZ จะมีสละมากขึ้นนะทั้งคู่เลยครับทั้งอีเลนทั้ง NTNZ แล้วดูแกค้ำหน้าขนาดนั้น tower เลนกลางหายไปเท่าที่คิดเลยครับ
ใช่ฮะ damage อย่าให้ตัวของ ไอปอโปแอร์ไลน์ได้บินนะ
หายไปเร็วเท่ากับที่ดีแท็กทารอนคิดเลยนะพอคิดว่าจะตีปุ๊บก็แตกเลยครับ
split lane เกิดขึ้นนะให้โอเมลงที่เลนล่างถือว่าเล่นสบายนะ NTNZ สำหรับในเกมนี้อาจจะรับเลนนี่ได้หน่อยช่วงต้นและตอนนี้ใครโดนอยู่ NTNZ หลังจากที่พูดมาว่าสบายตอนนี้ไปสบายจริงๆฮะแล้วไหลมาตัวแฮปปี้อ้าวเขาเหมือนจะอยู่เยอะโอ้โห หน้านี่ เป็นรอยฮะ
ดากอนแชนจริงๆครับ
เก่งมาขออีกหนึ่งได้ไหมพี่แต่ว่าหน้าโดนถ่ายอยู่นิดนึงอ้าวแทงไม่โดนงี้ขอสวนนี่แฮปปี้ว่าไงต่อไหลต่อขอสวิงอีกหนึ่งทีมีไหมแต่ว่ายังติด cooldown อยู่เพื่อนด้านบนไล่กดดันเอาอีกป้อมจากอีเลสเลยครับ
แฮปปี้คนเดียวเก็บ double kill แล้วอีเลสกลายเป็นว่าได้อิสระมากกว่าครับเพราะว่าทางด้านทีซาเนี่ยจะสังหารฝั่งทีมไทยสักคนหนึ่งคือต้องขนไป4คนแล้วแฮปปี้ได้
แตกได้เนี่ยครับ โอ้โห
triple kill นะ สังหาร3คนเมื่อสักครู่ที่มาลุมค่าย TNZ ทั้งหมดเลยแก้แค้นให้เพื่อนสำเร็จครับ
เสีย1ฮะได้3เพื่อนได้พื้นที่ในการกดดัน tower ด้านบนเกือบแตกอีกฮะอีก1เลน
ได้ป้อมด้วยครับ ดีแท็กทารอนคุมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างฮะ score kill 14-3 ตอนนี้กำลังจะไปเก็บทรัพยากรอย่าง Dark Slayer ต่อไปครับ
เป็นเกมที่เนียนตาเล่นได้ละเอียดจริงๆฮะการเงินค่อนข้างห่างรวมถึงในเรื่องของ score kill ด้วยอาจจะไม่นานสำหรับในเกมนี้ในการปิดเกมครับ
ไปเก็บมังกรแต่ว่ามันแทบจะทำอะไรไม่ได้แล้วครับการเงินห่างกัน 5,000
ใช่ฮะ แต่ชิคถือว่าลงมาในเกมนี้ก็ถือว่าไล่ฟาร์มได้ดีนะ อาจจะตามในเรื่องของเลเวลนิดนึง แต่ว่าสกอร์เนี่ยก็เป็นเขาถึง2 kill เลยฮะ
แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับทางด้านทีสตาร์ยังไม่ได้
ใช่
set fight ยังไม่ได้เริ่มเลยตอนนี้คือเป็นเกมรับอย่างเดียว
ชิ้นที่3มากันแล้วฮะอีเรสเองก็ออกเป็นมูราฮะ ดาบแดงจากตัวของแฮปปี้ฮะ หลังจากเก็บไปถึง3 kill ฮะ
ได้ item 3ชิ้นที่ต้องการมาแล้วนะครับตัวของทอนครฟเซงติซิสเตงมุรามาสากำลังจะขึ้นโอมิอาร์มด้วยถ้าได้โอมิอาร์มมาเกาหลีน่าจะตัวแตกครับ
จริงฮะ
ยากมากที่จะไปทน damage ของพ่อหนุ่มแว่นคนนี้ได้แล้วอีเลสดูแกดักหน้าสไลด์มายิงใส่ไปชิกโดน3นัด4นัด5นัดเรียบร้อยอีเลส
โอ้โห cooldown แทบไม่มีฮะ ตัวของอีเรสนะกับ item ที่ถือว่าออกมาเป็นแบบเซต ลด cooldown เต็มๆอยู่แล้วด้วยฮะ
แล้วคือโดนไล่แบบต้อนมาให้อีเลสยิงครับพัง tower เลนล่าง3ต่อไป1 tower แล้วบุกต่อเกี่ยวมาบินรอบินเอเซนไหมยังตัดสินใจไม่บินครับ
โดนเกี่ยว น่าจะรอโถมพร้อมกับ creep ที่กำลังที่จะขึ้นบ้านตรงนี้เคลียร์ด้วยแมนไนเทชันก่อนแล้วด้านนี้ฮะแฮปปี้เข้าไปเรียก skill ได้อยู่นิดนึง แต่ว่าสิ่งสำคัญคือ tower ที่ทารอนไล่เข้ามาแล้วดูโอ้โห
แล้วดูเลือดดูเลือดโอ้โห
โทนี่รวบ พร้อมกับไอ้บอสโปอีกหนึ่ง skill ที่ไหลมาตรงนี้ฮะยาวๆ ป้อมกลางไม่ต้องสนใจก็ได้ ATZ เข้ามามีส่วนร่วมกับทีมผมมาแล้วเน้นตีบ้านด้วยไอ้บอสโปบินอีกรอบนึงขาบ่อไปเลยอีกหนึ่งนะแล้วสุดท้ายตรงนี้เกือบจะไม่ไหว
ยังไม่ตาย
ยังมี skill อยู่ก่อนตายไอ้บอสโปจัดให้แล้วปิดเกมแรกไปได้ก่อน 21-3 จาก d t แททารอนนะ
คีปไม่ต้องค้ำครับผมมีคนกู้ฮะเข้าไปยิงบ้านแตกไปที่เรียบร้อยครับที่แตกทารอนวินเนอร์